ครับสวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จนะครับ วันนี้ เรามาทำคลิปเพื่อที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้กับวัด สี่แยกเจริญพรนะครับ วันนี้หลวงพ่อก็มาโชว์ปฏิทินนะครับ สวัสดีปีใหม่ 2567 นะครับนี่ครับ ท่านใดมาทำบุญที่วัดนี้ก็จะได้รับปฏิทินนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นภาพเต่าสวยๆนะครับ ที่จะให้กับ FC
รุ่น
ที่มาทำบุญนะครับ
เหรียญพญาเต่ารุ่นปลดหนี้
โอ้รุ่นปลดหนี้นะครับหลวงพ่อบอกรุ่นปลดหนี้
รุ่นปลดหนี้
ท่านใดมีไว้ในครัวเรือนหรือว่าประดับไว้ในห้างร้าน ก็จะหมดหนี้หมดสินเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับหลวงพ่อบอกว่ารุ่นปลดหนี้นะครับ2567นะครับนะครับ FC ท่านใดอยู่ใกล้เคียงวัดสี่แยกเจริญพรก็ขอเชิญร่วมทำบุญนะครับ แล้วก็ชมดอกไม้ดวงดอกไม้สวยๆนะครับหลวงพ่อจัดทำไว้ให้อย่างสวยงาม ก็ขอเชิญ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จ นะครับ ก็มาทำบุญด้วยกันนะครับนี่ครับข้าวสาร ที่ว่าเป็นกระสอบกระสอบให้กับเด็กๆนะครับ ช่วยเหลือเด็กๆ หลาย4-5โรงเรียนหลวงพ่อประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับ ที่หลวงพ่อจะเอาไปช่วยเด็กนะครับ คนยากจนหรือว่าให้ทุนการศึกษาเด็กด้วยนะครับ ครับ นี่ครับคือบรรยากาศของวัดสี่แยกเจริญพรนะครับ วันนี้หลวงพ่อก็ได้นำปฏิทินมาโชว์นะครับ
จ้า
ให้กับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จนะครับ ท่านใดสนใจที่อยากจะได้ปฏิทินสวยๆเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับบ้านเรือนตัวเองก็ขอเชิญนะครับ ที่วัดสี่แยกเจริญพรนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ
ไปเอาที่กุฏิผมมาส่งไปวัดไร่ต่อข้ามคุณ
นี่ครับ
อ้าว
นี่ครับ ด้านหลังก็จะมีดอกไม้สวยงามนะครับ ที่หลวงพ่อ จัดทำไว้เป็นเรียกว่าสุดยอดเลยนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงก็ขอเชิญนะครับนี่ครับ
ออกแบบดีนะเนี่ยสวย ใหญ่ๆเนี่ยดีหลวงพ่อใส่กรอบติดร้านค้าร้านอะไรมันดีนะหลวงพ่อนะ
ครับ
เนี่ยเป็นร้านอาหารร้านเนี้ยโอ้โห
มันเด่น ผมมาไปเน้นก็ข่าวบอกว่าโยมขอเรียนเตาเด่นๆเลยนะ
ครับ
เอาใหญ่ๆเด่นๆเลยนะ
<laughs> ครับผม
พอมาเขาก็ทำมาให้ปุ๊บพอเห็นภาพเท่านั้นแหละตกใจเลย
ครับ โอ้โห บึ้มๆเลยครับ
โอ้โห
มันใหญ่จริง
ใหญ่สะใจเหลือ
อย่างนี้แหละครับนี่
ๆมันชัดไงมันชัดไง
เกิน
ครับผมชัดเจนเลยครับหลวงพ่อครับ
หลวงพ่อ ชัดไง ชื่อหลวงปู่หลิวยังเห็นชัดเลยเนี่ยโอ้โหเขาทำชัดเลยอ่ะ
เนี่ย นี่ครับ
อย่างนี้ดี
ไม่ต้องใช้กล้อง 10x ส่องเลยครับนี่ครับ
เออไม่ต้องเลย
<laughs>
เห็นเนื้อแท้เลย
เห็นเนื้อแท้เห็นไปทุกกระเบียดนิ้วของเหรียญเลยครับนี่ครับ
อืม
มีปฏิทินใบนี้ใบเดียวคุ้มไปทั้งบ้านเลยครับนี่ครับ
ผมไปทั้งบ้าน
นี่ครับโอ้โหสุดยอดแล้ว
ปลดหนี้
ครับ
ร่ำรวยทุกนาที
จะได้ปลดหนี้ปลดทุกข์ปลดโศกปลดโรคปลดภัย
ครับ
ปลดเคราะห์เสนียดจังไรออกไปจากบ้านเรา
ครับผม
เป็นมงคล แล้วก็เป็นกำลังใจ ให้สู้กันต่อไปเศรษฐกิจจะเป็นยังไงแต่ชีวิตคนเราก็ต้องก้าวไปข้างหน้า
ครับผม โอ้ โชคดีทุกท่านทุกวันเวลาร่ำรวยเงินทองทุกนาทีโอ้
เออ
สโลแกนก็สุดยอดครับ 2567ครับนี่ท่านใดอยู่ใกล้เคียงก็ขอเชิญครับวัด สี่แยกเจริญพรจังหวัดนครปฐมนะครับเข้ามาทำบุญร่วมกันกับหลวงพ่อนะครับ ท่านก็มีโครงการดีๆให้กับเด็กๆนะครับ ช่วยเหลือนักเรียนเกือบ 2,000 กว่าชีวิตนะครับ ที่อยู่ในอุปการะของหลวงพ่อนะครับ ตอนนี้ท่านก็ เรียกว่า ช่วยเหลือเด็กอยู่ครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ท่านก็ไปช่วยเหลือ นี่แหละครับเด็ก มีโครงการดีๆให้กับ
เนี่ยเงินที่เข้าชมทุ่งไม้ดอกเนี่ยหลวงพ่อให้เด็กหมดเลยนะ
ครับ ครับผม
พ่อไม่ได้เอาเลยนะครับ
ใครที่มาร่วม
ที่เข้าชมสวนทุ่งไม้ดอกเนี่ยหลวงพ่อให้หมดเลย
ชมหรือว่ามาชมทุ่งไม้ดอกก็จะนี่ครับได้ช่วยเหลือเด็กด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหสุดยอดของปฏิทินเลยครับนี่ครับ ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วครับนี่ครับสุดยอดเลยไม่ต้องไปแล้วครับนี่ มีแผ่นเดียวนี่คุ้มไปทั้งบ้านเลยครับ
จะมาค่ายเองดีว่า
ตามใจมึงเถอะ ตามใจมึงเถอะ
ที่มาค่ายเองดีว่าเดี๋ยวฝากอันนั้นไว้ขอที่จะค่ายทอดอยู่
ครับผม ครับผม
โอเคครับ
อาจารย์ยุ่งหน่อยนะ
ยุ่งหน่อยนะ <laughs> อาจารย์ยุ่งหน่อยนะ
นี่ครับปฏิทิน
มาแล้วต้องเอาให้คุ้ม
เอาให้คุ้มเอ้ยเอาเลย
ครับผม ไม่ต้องกังวลเรื่องคุ้มแล้วครับวันนี้สุดยอดแล้วครับวันนี้
เลยหลวงพ่อนักมีเวลานั่งแค่นี้ก็ดีตายแล้ว
นี่ วันนี้หลวงพ่อให้เต็มที่เลยครับกับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จแล้วก็ไตรเทพ Channel นะครับนี่ครับ เรียกว่าถ่ายทำกันแบบให้จุใจเลยนะครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่ได้โฆษกเสียงหวานครับให้พรสุดยอดเลยครับ ถ้าเป็นทางภาคอีสานก็จะมีคำอวยพรแบบผญาแบบ อะไรไอสารพันยะอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ นั่นก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยว สักครู่เดี๋ยวต่อใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ
เอามาไว้มุม เออ